สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสุขุมวิทได้ที่สถานี Next station สยาม Interchange with สุขุมวิท Line.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ TU Morning วันนี้ก็อยู่กับดิฉัน มิน นางสาวปานิดาสหประชากิจ ห้อง 845 กันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเลยเราต้องกล่าวแสดงความยินดีกับน้องๆ TU87 ทุกๆ คนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียน Triam Udom ศึกษาค่ะ
อูโน่ เฌอแตมบวกสอง ชนะจ้า
ทุกคนไปเข้าแถวกันเถอะเสียงออดดังแล้ว Stand up, please. Good morning, teacher.
Thank you for listening. ไป กินข้าวกัน เดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นก่อนนะแก พวกแกขึ้นห้องเรียนไปก่อนเลยก็ได้
Yeah, got them all going.
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นบาส
โอเค
ไปปะ
ไม่เอาอ่ะ นี่ต้องไปเคลียร์งานอีก ไม่อยากค้างงาน
โอเค โอเค
โอเค
นี่ทำอะไรอ่ะ
ทำกันบ้านครับ มีสิ เนี่ยไงอันเนี้ยที่ครูเขาสั่งเป็นแผนภาพอะไรสักอย่างที่ให้ทำลงสมุด
จะค่อยทำแล้วกัน
ไม่ต้องรีบคือจริงๆอะมันส่งอาทิตย์หน้า แต่ว่านี่แบบ
ขยัน
นี่ไม่อยากค้างงาน
เดี๋ยวเราไปเล่นดนตรีก่อนนะ
ได้
เราด้วยนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวนี่ก็ต้องไปซ้อมพิธีกรเหมือนกัน เดี๋ยวไว้เจอห้องสมุด
โอเค โอเค โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเก็บรอบก่อนนะ
ได้ได้ได้งั้นแยกกันตรงนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปซ้อมดนตรีมาเป็นไง
โอเค เล่นกีตาร์กัน นี่กับไหน
ที่ไหนอะตึกหลังปะ
ตรงตึกหลัง ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้กลับบี
โอเค งั้นนี่ไปด้วย
ครับ
เย้